สวัสดีค่ะทุกคนกับช่อง Make MYDIEW วันนี้มาชั่นวงสาวๆกันบ้างดีกว่า และวงสาวๆที่เราใช้วันนี้ก็วงนี้เธออูจูโซเนียจ้าซึ่งกลับมาคราวนี้กลับมาในรูปแบบ unit อีกแล้วกับ unit CHOCOME เธอ คือแค่ชื่อ unit นี้ก็รู้เลยใช่ไหมว่าเป็น unit ที่มีความแบ๊วความหวาน ความน่ารักแน่นอน ซึ่งก็จะประกอบด้วยสี่สาวที่มีความแบ๊วหวานของวงอูจู ก็คือรูดาดายองยอรึมแล้วก็ซูบินสี่สาวน่ารักแบ๊วลืมมาก ภาพคอนเซ็ปต์ก็อย่างที่ขึ้นเลยว่า มีความเป็นแบบ ซูเปอร์ฮีโร่ปล่อยรังปิ้ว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 กระแทกหัวใจเหล่าๆแฟนๆแน่นอนเธอ เพราะฉะนั้นก็วันนี้สาวๆปล่อย MV เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรามาฟังเพลงใหม่ของสาว CHOCOME นะเธอ มาดูดีกว่าค่ะ แล้วเราเป็นคนที่ชอบแบบสายแบบหวานๆด้วยอ่ะ เราก็รู้สึกว่าสายนี้เป็นอะไรที่แบบมีความแบบ อืมกระยานคือ unit นี้จะเป็น feel แบบแตกต่างจากครั้งที่แล้วกับ unit เอออูจูแบ็กเลย เออ unit ก็คือแบลเลยโอ้ยปล่อยพลังแล้วจ้ะ คือบินมาโลก คือเรารู้สึกว่ามันแบบว่า unit นี้จะมีความรู้สึกว่าเรานึกถึงวงเกาหลีสมัยก่อนด้วย อย่าง Orange Caramel อย่างเงี้ย หรือว่า Crayon Pop อย่างเงี้ย มีความน่ารักน่ารัก แล้วฉันเป็นคนชอบอะไรแบ๊วๆอย่างงี้ด้วยอ่ะ ยอริมคือสวยมาก ดูดาน่ารัก เพลงกลิ่นไอมีความเป็นแบบดิสโก้วินเทจหน่อยๆ ก็คือ part ปกติก็เป็นคนปกติแล้วก็มีการแปลงร่างใช่ไหมแบบเราช่วยคน โอ้ยน่ารักชอบ ดายองคือผมทองคือแบบ เหมาะกับดายองมาก มีความสวยแซ่บแล้วก็ซ่อนไปด้วยความแบ๊วๆด้วยอ่ะ ชอบซีจีมีความเป็นแบบเก้าสิบอ่ะ อ่ะ สปอนเซอร์หนึ่ง อ่ะ สปอนเซอร์สองแล้วจ้าลูก คือชุดก็คือออกแบบเองอะไรอย่างงี้ใช่ปะชุดฮีโร่ ชอบซีจีอ่ะ ซีจีมีความแบบคงคอนเซ็ปต์ความย้อนยุคมาก แต่ดายอนเลิกแบบว่าครั้งนี้แบบว่า สวยมาก โอ้ ก็คือมาพิทักษ์ความปลอดภัย ชอบที่แบบว่ามีลานเต็นท์ด้านหลัง ยอง
마음이 힘들 땐 어깨를 빌려줄게요.
อันนี้เหมือนแบบว่าการ์ตูนด้วยแบบว่าขอกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยป่ะฮาจิมาลาโยโอ้
보답을 하고 싶다면 환하게 웃어주세요.
ชอบดายองอ่ะ acting คือขั้นสุด
힘이 되어주는 사람 내 이름
ป้าในข้ามยองตาใจใจข้ามป้าในข้ามยอง
당신이 부르면 언제라도 바람처럼 나타나
ชอบมีความรู้สึกว่าจังหวะต่างๆมันน่ารักอ่ะ
폭풍처럼 나타나
ตาใจข้ามยองโอ้มาเลยจ้าก็เลยผัดไปเลยจ้าผัดตอกไปเลยเจอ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 โอ้น่ารักอ่ะฉันชอบทุกคนแล้วก็จบแล้ว unit CHOCOME ของอูจูบอกเลยว่าน่ารักมากเหมือนเป็นการแบบว่าแจกพลังความสดใสสดใสสดใสตื้อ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 อย่างนี้ตลอดเลยเธอแล้วจังหวะต่างๆรู้สึกว่ามีความลงตัวแล้วคือฟังรู้สึกว่าหลอนหูแล้วติดหูแต่ครั้งแรกที่ฟังนะหรือว่าฉันเป็นคนที่ชอบความแบลๆน่ารักเขาดูพอโดนอย่างเงี้ยไปก็คือแบบชอบอ่ะแล้วความสวยแต่ละคนนะเธอบอกเลยว่าสวยน่ารักทุกคน MV มีความไข่ขำหน่อยๆโดยเฉพาะดายองสำหรับฉันถือว่าดายองคือแบบ acting เป็นเลิศมากลูกสาวคือแบบตบมือให้ดายองสุดมากและครั้งนี้ดูว่าดายองอ่ะผมทองด้วยรู้สึกว่าการที่ดายองย้อมผมทองอย่างเงี้ยเข้ากับตัวน้องดามากมีความรู้สึกแบบออร่ามันเปล่งปลั่งมีความแบบ Barbie girl มากดูดาก็สวยอยู่แล้วเธอดูดาก็มีความแบบๆน่ารักส่วนยอรึมก็คือแบบเฉียวสวยเฉียวมากมีความไข่ขำหลายฉากของยอรึมนะส่วนซูบินก็คือน้องหมวยน่ารักอีกแล้วเธอโอ๊ยและอย่างหนึ่งเราชอบความที่ MV ต่างๆมีคอนเซปต์ความเป็นย้อนยุคอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าด้วยความที่สไตล์เพลงอะไรเงี้ยจังหวะตึงตึงตึงคือมีความรู้สึก เก้าสิบ มาเลยจ้า แล้วแบบว่า เก้าสิบ ด้วยน่ารักด้วยตรงไทยฉันอีกเพราะฉะนั้นก็เข้า YouTube search เลยว่าอูจูโซเนียโชก็มีกับเพลง Super Yupper ดีงามน่ารักแบลลืมลูกสาวเก่งมากจ้าใครชอบใส่แล้วเลยว่าพลาดเพลงนี้ไม่ได้เลยเธอสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ตามชมช่องเราเราคลิปหน้าจะได้ชาเพลงอะไรหรือจะไปทายเพลงอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามช่อง Make MYDIEW เธอฝากกดไลค์กด subscribe เธอสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย